ตุ๊กกี้ กลับบ้านอุดรธานีโพสต์ภาพรถบัสคอหวยส่องเลขเด็ดหลังให้โชคหลายงวด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถ อย่าง สุดารัตน์บุตรพรหม รู้จักกันในชื่อ ตุ๊กกี้ ชิงร้อย เป็นพิธีกรและนักแสดงตลกหญิงชาวไทย เข้าร่วมกับแก๊งสามช่าในรายการชิงร้อยชิงล้านเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยช่วงแรก ตุ๊กกี้ชิงร้อย มักจะมาเป็นนักแสดงประกอบในบางสัปดาห์ และสามารถเป็นตัวขโมยซีนได้ในหลายๆตอน ทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงผลงานการแสดงภาพยนตร์เป็นตัวประกอบในหลายๆเรื่องเช่นแหยมยโสธร โหน่งเท่งนักเลงภูเขาทองเท่งโหน่งคนมาหาเฮียบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมสองว้อหมาบ้ามหาสนุกและ ภาพยนตร์เรื่องตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบ และล่าสุด ตุ๊กกี้ชิงร้อย นั้นก็ได้กลับบ้านอุดรธานีร่วมเฟรมรถบัสคอหวยส่องเลขเด็ดงวด วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังให้โชคหลายงวด ซึ่ง ตุ๊กกี้ชิงร้อย ได้โพสต์ภาพรถบัสระบุข้อความว่า ไปเที่ยวอุดรนำกันบ่อ ทำเอานักเสี่ยงโชคต่างโฟกัสที่เลขทะเบียนรถบัสกันจำนวนมาก และเข้ามาคอมเมนต์ว่า เจ็ดร้อยหกสิบหก เลขงามจ้า เพราะงวดก่อนหน้านี้เธอนั้นก็เคยให้โชคมาแล้วอีกด้วย